ขยะท่วมเมืองพิษณุโลก
คือมันมีปัญหาเรื่องของการส่งกลิ่นเน่าเหม็น
ถุงขยะลอยอยู่กลางแม่น้ำและลำคลอง
จากข้อมูลปี 2565 ในจังหวัดพิษณุโลก มีผลผลิตจากการปลูกข้าวนาปีจำนวน 887,946 ตัน โรงสีข้าวเป็นสถานที่แปรรูปข้าวเปลือกให้กลายเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ซึ่งจะได้ผลผลิตหลักและผลพลอยได้ต่างๆ คือข้าวสาร รำข้าว ปลายข้าว ข้าวเปลือกหัก และเปลือกข้าวหรือแกลบนั่นเอง อย่างเช่น แบบนี้ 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 หรือแบบนี้ ในปัจจุบันเปลือกข้าวหรือแกลบสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้หลากหลาย เช่น ใช้เป็นเชื้อเพลิงในการผลิตพลังงานไฟฟ้า ใช้ในอุตสาหกรรมก่อสร้าง และใช้ในอาหารสัตว์ เนื่องจากเปลือกข้าวมีคุณสมบัติคือมีความแข็งแรงทนทาน มีความต้านทานความร้อน น้ำหนักเบา และเป็นสารอินทรีย์ที่ย่อยสลายได้ จากคุณสมบัติที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ เป็นเหตุผลที่ทำให้พวกเราเลือกที่จะนำเปลือกข้าวมาทำจาน เพื่อตอบสนองความต้องการที่จะใช้งานได้อย่างสะดวก และยังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากกว่าจานพลาสติกธรรมดา ใช้เวลาในการย่อยสลายไม่นาน และจะมีการนำไบโอพลาสติกผสมลงไป เพื่อทำให้จานคงรูป ให้สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้หลาย ๆ ครั้ง ตามแนวคิดของหลักการ Circular Economy